มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติไม่ธรรมดาของอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศกัมพูชา อย่างบุนรานีภรรยาของฮุนเซน จากชาวนาสู่สมเด็จหญิงคนแรกของกัมพูชา ภรรยาผู้อยู่เหนือฮุนเซน กับบรรดาหญิงสาวของฮุนเซน ที่จุดจบน่าสะเทือนใจไม่เสียชีวิตก็พิการ มีหลายๆสื่อในโซเชียลที่ออกมาเล่าเรื่องราวจุดจบที่น่าสะเทือนใจของหญิงสาวที่มีความสัมพันธ์กับฮุนเซน อย่างเพจ CSILA ก็ได้ออกมาเล่าถึงพิเศษพิลิกา เธอคือหญิงสาวชาวกัมพูชา เป็นนักบัลเล่ต์ระดับชาติ เป็นนักแสดงขวัญใจคนทั้งประเทศ มีชื่อเสียง มีความสามารถ และมีแฟนคลับเป็นจำนวนมาก แต่เบื้องหลังชื่อเสียงนั้น เธอมีความลับที่ไม่มีใครควรรู้เธอคือคนรักลับของฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ส่วนทางด้านยูทูบเบอร์พ่อเลี้ยงเจจากดาวอังคารก็ได้ออกมาเปิดปมร้อนเช่นเดียวกัน โดยชี้ว่าบุนรานีภรรยาของฮุนเซน คือผู้อยู่เบื้องหลังอำนาจที่แท้จริง โดยไม่ใช่แค่การเป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง แต่ยังเป็นผู้จัดวางทายาทสืบทอดอำนาจพร้อมสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับเวียดนาม โดยได้ตั้งข้อสงสัยถึงสายเลือดของฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันว่าอาจไม่ใช่บุตรชายด้วยสายเลือดของฮุนเซน แต่เป็นลูกของบุนรานีจากความสัมพันธ์ก่อนหน้า ซึ่งมีเชื้อสายเวียดนาม โดยอ้างว่าพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามส่งบุนรานีเข้ามาใกล้ชิดกับฮุนเซน เพื่อปูทางสืบทอดอำนาจแบบแฝงขณะที่ฮุนมานาบุตรสาวอีกคนของฮุนเซนก็ถูกระบุว่าอาจมีที่มาคล้ายกัน และปัจจุบันถือครองตำแหน่งสำคัญในการควบคุมสื่อทั้งหมดเลยในกัมพูชา นอกจากนี้ยังเปิดเผยถึงพฤติกรรมปริศนาเกี่ยวกับหญิงสาวหลายรายที่เคยมีข่าวว่าใกล้ชิดกับฮุนเซน แต่กลับต้องเผชิญกับชะตากรรมที่ลึกลับ ทั้งการหายตัวไป ถูกทำร้าย หรือเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ โดยมีข้อสงสัยว่าบุนรานีภรรยาของฮุนเซนอาจอยู่เบื้องหลัง รายชื่อที่ถูกอ้างถึงภายในคลิป เช่นดีเจอโน สุวรรณภักดี ในปี 2551 ถูกทำร้ายด้วยของมีคม ก่อนหายตัวหลังส่งตัวไปรักษาที่ประเทศเวียดนาม พร พันพิชิต นักร้องดัง ถูกยิงต่อหน้าพยานในปี 2550 แล้วถูกส่งตัวไปรักษาที่ประเทศเวียดนามอย่างลับๆ เช่นเดียวกัน พิเศษพิลิกา หญิงสาวที่มีความสัมพันธ์กับฮุนเซน ถูกลอบสังหารในปีพ.ศ. 2542 ทศ เสรีวุฒิ ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสในปีถัดมา ต้องลี้ภัยมารักษาตัวที่ประเทศไทย และต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา รวมถึงดารานางแบบอีกหลายสิบรายที่ถูกทำร้ายด้วยน้ำกรด กรีดหน้า ตัดผม โดยไม่มีคดีใดถูกคลี่คลายเลย สำหรับข้อกล่าวหาเหล่านี้เคยถูกเปิดเผยโดยสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาซึ่งประกาศเดินหน้าสืบหาความจริงแต่ไม่นานเขาก็ถูกบีบให้ลี้ภัยออกนอกประเทศปัจจุบันอาศัยอยู่ในประเทศฝรั่งเศสและสุดท้ายก็ได้สรุปว่าอำนาจกัมพูชาถูกควบคุมโดยหญิงเหล็กบุนรานีและมีเวียดนามอยู่เบื้องหลังท่ามกลางความเงียบงันจากฝ่ายรัฐบาลของกัมพูชาที่ไม่เคยออกมาชี้แจงข้อกล่าวหาเหล่านี้เลย ซึ่งเรื่องราวของอดีตหญิงสาวคนสนิทของฮุนเซนนั้นสุดท้ายแล้วชีวิตของพวกเธอจบไม่สวยเลยสักรายคนหนึ่งเสียชีวิตอีกคนหนึ่งก็พิการฮุนเซนกับภรรยาบุนรานีมีลูก5คนมีประวัติครองรักกันมายาวนานจนนำไปสร้างเป็นตำนานรักซีรีส์เรื่องลูกชายใต้เดือนเพ็ญแต่ช่วงชีวิตอันยาวนานนั้นอาจทำให้ฮุนเซนได้พบรักกับหญิงสาวหลายคนซึ่งลือกันว่ามีผู้หญิง2คนที่เคยเป็นคนสนิทของเขาอย่างเปิดเผยนั่นก็คือพิเศษพิลิกานักแสดงชื่อดังยุค 90 และตุดซุนนิกนักร้องสาวเสียงดีชีวิตของเธอกลับไม่ได้ราบรื่นเมื่อได้เข้าไปพัวพันกับผู้นำประเทศอย่างฮุนเซน พิเศษพิลิกาเป็นนักแสดงยอดนิยมและนักบัลเล่ต์เธอเป็นสาวสวยมีเสน่ห์เฉพาะตัวทำให้เธอโดดเด่นที่สุดในวงการบันเทิงกัมพูชาในสมัยนั้นเรื่องของเธอถูกตีพิมพ์ในนิตยสารเลอเอ็กซ์เพรสของฝรั่งเศสโดยมีหลักฐานเป็นไดอารี่ที่เธอเขียนเองพิลิกาตกเป็นข่าวว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับฮุนเซนขณะที่เขายังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพิลิกาเชื่อว่าความรักของเธอกับฮุนเซนเป็นรักแท้เธอจึงตัดสินใจหย่ากับสามีที่แต่งงานจนมีลูกด้วยกันเธอได้รับทรัพย์สินมากมายทั้งบ้านรถเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์แต่เวลาผ่านไปเพียงไม่นานเธอก็ได้รับคำเตือนให้ระวังตัวก่อนเดือนกรกฎาคมปี 1999 พิลิกาถูกลอบยิงขณะเดินอยู่ในตลาดกับหลานวัยเพียง7ขวบในกรุงพนมเปญต่อหน้าหลานตัวน้อยของเธอและประชาชนชาวกัมพูชาอีกจำนวนมากเธอได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาโดยไร้ซึ่งการหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ พิธีศพของเธอถูกจัดขึ้นในกรุงพนมเปญและเป็นงานศพที่มีประชาชนเข้าร่วมมากที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชาผู้คนหลายหมื่นคนออกมาแสดงความไว้อาลัยต่อดาราผู้ที่เป็นที่รักของชาวกัมพูชาทั้งประเทศ หลังจากการจากไปของพิลิกาก็มีข่าวลือว่าฮุนเซนนั้นได้เจอสาวคนสนิทรายใหม่คือตุดซุนนิกนักร้องลูกทุ่งจากเมืองเสียมราชซึ่งกำลังโด่งดังในขณะนั้นฮุนเซนถึงขั้นตามจีบอย่างเปิดเผยแต่สนิทกันได้ไม่ถึง2เดือนตุดซุนนิกก็ถูกลอบยิงกลางวันแสกๆ3นัดซ้อนโดยคนเชื่อว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจในหน่วยองครักษ์หลังจากนั้นเธอถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลในโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามและต่อเนื่องไปยังรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาแม้เธอจะรอดชีวิตแต่เธอก็ต้องพิการไม่สามารถเดินได้อีกแล้ว วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติไม่ธรรมดาของสตรีผู้อยู่เคียงข้างฮุนเซนมาโดยตลอดอย่างบุนรานีภรรยาของฮุนเซนจากชาวนาสู่สตรีหมายเลขหนึ่งภรรยาผู้อยู่เหนือฮุนเซน บุนรานีหรือตามยศตำแหน่งเป็นทางการคือสมเด็จกิติพฤทธบัณฑิตบุนรานีสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของราชอาณาจักรกัมพูชาผู้ทรงอิทธิพลหลังบ้านตระกูลฮุนเซนภรรยาของสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีและประธานวุฒิสภาแห่งกัมพูชามารดาของฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน บุนรานีชื่อเดิมของเธอคือบุญเฮียงเกิดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2497 เกิดในครอบครัวชาวนาเชื้อสายจีนเขมรเติบโตในจังหวัดกำปงจามได้รับอิทธิพลจากปู่ย่าตายายที่สอนขนบธรรมเนียมแบบเขมรหลังการรัฐประหารเมื่อปีพ.ศ. 2513 และการถอดสมเด็จนโรดมสีหนุประมุขแห่งกัมพูชาออกเธอได้เข้าร่วมแนวร่วมประชาชาติของกัมพูชาและเลือกปฏิบัติงานในสายงานด้านสาธารณสุขต่อมาในปีพ.ศ. 2517 เธอได้พบรักกับฮุนเซนซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้บัญชาการฝ่ายเขมรแดงทั้งคู่แต่งงานกันในปีพ.ศ. 2519 ในพิธีแต่งงานหมู่ที่จัดขึ้นโดยพรรคและมีลูกชายคนแรกชื่อฮุนกอมซอตที่ลืมตาดูโลกได้ไม่นานก็เสียชีวิตหลังสร้างครอบครัวได้ไม่นานทั้งคู่ต้องพลัดพรากจากกันไปเพราะฮุนเซนหนีออกจากเขมรแดงไปร่วมกองกำลังต่อต้านเขมรแดงในประเทศเวียดนามขณะที่เธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในซีรีส์กัมพูชาชื่อดังที่คนกัมพูชาต้องดูอย่างลูกชายใต้เดือนเพ็ญ The Sun Under the Full Moon ซึ่งอ้างอิงจากชีวิตจริงของทั้งคู่บุนรานีคลอดลูกชายในคืนวันเพ็ญโดยไร้สามีเคียงข้างทั้งคู่มีลูกด้วยกัน5คนคือ 1. ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา 2. ฮุนมานานักธุรกิจหญิงด้านสื่อในกัมพูชาผู้ที่ควบคุมสื่อทั้งหมดในกัมพูชา 3. ฮุนมานิตผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองของกระทรวงกลาโหมในกัมพูชา 4. ฮุนมานี สสกัมพูชาทำหน้าที่ปลุกระดมม็อบเยาวชนหัวใจรักชาติ 5. ฮุนมาลีนักธุรกิจหญิงคุมบริษัท 15 แห่งในกัมพูชา หลังสงครามสิ้นสุดลงเมื่อปีพ.ศ. 2522 เธอมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูสังคมด้วยการจัดตั้งสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าโรงเรียนริเริ่มโครงการช่วยเหลือผู้ยากไร้จนก้าวขึ้นเป็นประธานกาชาดกัมพูชาในปีพ.ศ.
2541 แม้รัฐบาลภายใต้การนำของสมเด็จฮุนเซนจะถูกมองว่าเป็นเผด็จการ แต่เธอยังคงมีบทบาทสำคัญในงานสังคม ปัจจุบันบุนรานีดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษานายก สภากาชาดกัมพูชา และทำงานใกล้ชิดกับลูกสะใภ้เพชรจันมุนีภริยาของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนต นอกจากนี้ยังมีรายงานระบุว่าบุนรานีเป็นหนึ่งในผู้ถือครองธุรกิจสัมปทานขนาดใหญ่ในตระกูลแถวหน้าในกัมพูชา และมีการถ่ายโอนธุรกิจในแบบนอมินีมูลค่าหลายหมื่นล้านไปยังทายาททั้ง 5 คนของเธอ บุนรานีก้าวขึ้นเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของกัมพูชาในช่วงที่ฮุนเซนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 38 ปี และในปีพ.ศ. 2556 พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหมุนี พระราชทานตำแหน่งสมเด็จกิติพุทธบัณฑิต หรือสมเด็จกิติวุฒิบัณฑิต ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของสตรีในกัมพูชาเพื่อเป็นเกียรติยศสำหรับเธอ บุนรานีได้รับมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากสถาบันการศึกษาหลายแห่งทั้งในและต่างประเทศนับไม่ถ้วน ในฐานะที่เธออุทิศตัวทำงานด้านสาธารณกุศลมานานนับหลายสิบปี สื่อกัมพูชาต่างก็ยกให้เธอคือผู้สร้างบารมีให้กับสามีจากบทบาทที่เธอคือผู้ค้ำจุนอำนาจของสามีผ่านการสร้างสิ่งสาธารณูปโภคในประเทศและโครงการสาธารณประโยชน์ต่างๆแม้ปัจจุบันนี้เธอจะไม่ได้เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของกัมพูชาแล้ว เนื่องจากฮุนมาเน็ตลูกชายคนโตของเธอได้ก้าวขึ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้ว ทำให้ตำแหน่งนี้ตกไปอยู่กับลูกสะใภ้ของเธอ เพชรจันมุนี แต่อย่างไรก็ตามแสงสปอตไลท์จากสื่อยังคงจับจ้องที่เธอในฐานะภรรยาของฮุนเซนผู้กุมอำนาจบารมีตัวจริงของประเทศกัมพูชา ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปเปิดประวัติของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ